นี่ได้นี่
สวัสดีพี่น้องปองปายและไม่ปองไม่ปายจุกะแมวบอบนกรุบกรุบเกลียเหมือนเดิมพี่น้องเหมือนเดิมพบกับเอทีวีโซเซตกลางนาเหมือนเดิมพี่น้อง ผมขับรถผ่านนาตาหลายวันแล้วนะแต่ทีนี้ผมไม่รู้วันนี้ผมเจอตาตามันอะไรนะบอกสิ
มันพร้าว
มันพร้าวแต่ที่ที่ที่ตาพูดว่าเมื่อกี้มันไอสิงคโปร์
สิงคโปร์เขาเขาเรียกสิงคโปร์
มันมันสิงคโปร์พี่น้อง มันจะเป็นหัวข้างล่างนี่ตา
นะหัวข้างล่างหัว
นึกว่ามันเป็นหัวข้างบนดิน
บอยหัวข้างล่าง
โอ้ เราก็ขุดหาเอา
ก็ ขุดบางที่ไอ้นี่ตัวนี้มันลงไปฝังดินมัน
อ๋อไอ้คือคือไอ้ฟองฝาหางดินเงี้ยมันก็จะมีหัวอีก
มันจะเกิด เออมันจะเกิดมีหัวอีก
ตาทำไมไม่เอาดินมากลบรถ
เดี๋ยวให้มันนี่ก่อนว่าท่านยังท่านอีกกบ
โอ้ อันนี้ตาปลูกเป็นพันไว้ขายบอกเฮ้ยปลูกกินนี่
ปลูกไว้แต่กินนี่แหละ
ปลูกไว้ถ้ากิน โอ้
ซื้อซื้อเขา
ดีเลยเนาะ
ซื้อเขาสามกิโลร้อยเลย
อ๋อนี่นะที่สามกิโลร้อยนี่นะ
นี่ นะ
อันนี้ตาเอาเป็นหัวมามาฝังใช่ไหม
เอาเป็นหัวหัว
โอ้ไม่ใช่เป็นเครือด้วยพี่น้องเอาเป็นหัว
เป็นเป็นหัวเป็นหัวใหญ่ก็ก็ก็กิน
อ๋อ
เอาหัวเล็กเอาหัวหัวเล็กมาฝัง
เอาหัวเล็กๆมาฝังเอา โอ้ยหัวเล็กมาฝังเอา โอ้
หัวคุณหัวกระท่อมคุณเด้
นี่ ไอ้ที่ว่านาที่ว่าผมบอกว่าตรงเนี้ยที่ว่าหวานห่างๆพี่น้องหวานห่างๆไอ้แม่แม่ยายผมบอกว่าถ้าเกิดผมทำแบบเนี้ยโดนด่าดูวันนี้เนี่ยหนาตึ๊บเลยแตกออกมาเอ้ากอหนึ่งแตกออกมายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสองต้น ผมไปดูแล้วผมนับดูแล้วโอ้มันไม่ใช่ธรรมดาดินี่
ของตาบ่ได้วานที่แกหรอกเขา
หวานอย่างเงี้ยดีตาหวานอย่างเงี้ยดี โอ้ฝนตกแรงจนมีน้ำไหมตา
เนี่ยตกตกเอ้ยบ่เท่าแรงเท่าแรงเท่าไรดอก
ดูว่านี่ งามเลยนี่นี่
งาม
มันถูกมันถือมันถือกระดินแบบนี้ด้วยเนาะ
ใส่ปุ๋ยเขียวเขียวนาโน่เด้
มันถูกกระดินตัวนี้
เขียวนาโน่นำใส่
อ๋อ โดนโดนโดนเขียวนาโนพี่น้อง
แม่น
โดนเขียวนาโนปุ๊บแบบ นี่เลย เขียวเลย โอ้ อันนี้ตาตาขุดกี่บาทนี่
เขาเขาบ่ได้ขุดบ่ได้เสียเด้
อ๋อเขาเขามาเอาดินนี่
เขามาเอาดิน
โอ้ของแท้เลย ผมผมอยากขุดจริงๆนะยายแต่ไม่ผมไม่มีกรรมสิทธิ์ไง
เขาเขาเวลาเขาอยากได้ดินก็ไป
โน่
หาเขาอันนี้
โน่
นะ
รู้ว่ายายน่าจะขุดไอ้โน่นน่ะไอ้ตรงไอ้
นั่นแหละ
ต้นไอ้นั่นน่ะ ต้นไอ้อะไรน่ะ
ต้นมะขามด้วย
ไผ่ต้น
ต้นมะขาม
ต้นมะขามอะไรตรงนั้นน่ะ
นั่นแหละ
โน่นโน่นน่ะน่ะ
ไอ้โน่นๆ
ครับน่าจะขุดบ่มีเขาบ่เกิดเลยครับตรงนั้นน่ะ โอระกอจะได้กินแล้วเดี๋ยวนี้
เอาเอาโลดเอาโลด
ตาระกอจะได้กินแล้วนี่
ฮะ
ระกอจะได้กินแล้วนี่
ไป
ระกอจะได้กินแล้ว
เอาเอามาจากนู้นนะ
ฮะ
เอามาจากนู้นเอามาฝังไว้ตรงนี้
อ๋อ มาจากแถวนี้นะ
นี่เอามา ตรงไรนี่
เออ บนนอนอย่างดีเลยมีธงด้วยธงนี้ติดเพื่อหนังตานี่
ตัว ตัวติดติดหรอก
<laughs> ติดเพื่อให้มันดูเก๋ๆใช่นะ
ตัวตัวตัวมันเก๋ๆ
ดูเก๋ๆใช่ดูเก๋ๆดูเก๋ไก่
เก๋ สาวเคยหว่านเขานานของเสียดอกจริงๆแหละ
พี่น้องข้าวนะหวานนะใครๆเห็นก็บอกว่าโอ้โหไม่ได้หรอกข้าวไม่ได้หรอกนี่ พี่น้องเอาไม่ได้หรอกข้าวไม่ได้แต่ที่ไหนได้งามกว่าเขากูเองอ่ะดูอ่ะงามงามจริงๆผมบอกเลยงามจริงๆ ห่างห่างแบบโอ้เหมือนเหมือนเราดำนาใช่ไหมเหมือนเราดำนาเป็นคืบเป็นคืบอ่ะแต่ละต้นเป็นคืบเป็นคืบเลยนะทีนี้แตกกอนะทีนี้แตกกอเนี่ยคนอื่นมาดูนะเดี๋ยวแม่ยายผมมาเห็นนะเขาจะบอกว่าเฮ้ยเป็นเขาหวานไหมเขาจะหวานไหมไม่ใช่ไม่ได้หวานไหมนะตานะแบบนั้นเลย
เอาแบบนั้นเลย
ดูอ่ะ ดูอ่ะตรงนั้นอ่ะโอ้ย นี่แหละผมบอกว่าหวานข้าวห่างๆ
เขาบอกว่าตาทำไมไม่หวานห่างแท้เอาอย่างนี้แหละ
นั่น เออเขาเขาเขาบอกตาอยู่ใช่ไหม
เออเอาเอาอย่างนี้แหละเอาเดี๋ยวมันมันขยายต้นเองอ่ะ
เขาบอกตาอยู่ มันแตกกอ
เออมันขยายต้นออกเหมือนกันอ๋อ
เอาแบบนี้แหละอย่าชอบแบบนี้เนาะ
อันนี้ก็นี่ก็นี่ก็ดูว่าห่างๆนี่
นี่นี่นี่ดูห่างๆดูอ่ะ แต่นี่หนาตึบเราเห็นไหม
มันนาเลยดิ
มันจะหนาเลยเห็นไหม ดูห่างๆดินี่มันหนาดิ
เอาเนี่ยตาเอายามาฉีดเนี่ยนี่ยาพวกของสตาร์เลนมาฉีด
ดู ของแท้ของแท้ ของแท้เลย
ตาว่าเคยว่า
ตาตาของตามีสองแถวใช่ไหม
เนี่ยที่ไอ้ตัว
มีสองแถวนี่ใช่ไหม
เนี่ย
แต่อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ของของของตาอย่างของตา
น้องตาชาน
ตาชาญ
เออ น้องตาชานกลางป่าอ้อยเลยพี่น้องเอ้ย
ทางทั้งคุณก็ให้ลูกเฮ็ดอ้อยเด้
อืมข้างบนเป็น
ข้างบนไป
ข้างบนไปทำอ้อยพี่น้อง
อยู่นี่ อยู่นี่สิบสิบไร่นี่
ครับ
ทางคุณก็สิบ
โอ้แค่นี้ก็กินไปหมดแล้วตาเอ้ยเอาปีหนึ่งกินได้หมดนะนี่
อ่ากินว่าดอกให้ลูกให้ลูกให้หลานก็อยากกินน้ำ
กินไม่หมด <coughs> กินไม่หมด พอได้ตัดยางกล้วย
ตัดไปกินเรื่อยอยู่
โอ้ยเห็นไหมพี่น้อง กล้วยกล้วยพี่น้องกล้วยนี่ผมผมว่าแกไอเดียแกดีนะแกแกขุดสระแบบเนี้ยมันนูนเนาะตรงนี้เนาะมันนูน
โน่นมัน
พอมันนูนที่ปลูกข้าวไม่ได้ปลูกอะไรไม่ได้นี่แกแกปลูกขุดขุดสระเนี่ยเห็นไหมขุดขุดสระน้ำบ่อน้ำเนี่ย เนี่ยเนี่ย
มันมีมันมีลูกปลาหลายนี่นะ
มันมาเองใช่ไหมตา
มันมาเองนี่นี่มันปลาปลาเขาบริษัทมันมีออกมีออกลูกมาอีกแล้วหลายแล้ว
เออ นั่นขุดเลย นั่น
เดี๋ยวก็เขาจะเอาพัดลงมาปล่อยอีก
อุ้ยอย่าปล่อยเถอะ กลัวจะหายคนชก
เออเขาเขาบอกว่าใครอยากกินก็กินไปเถอะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวดีดี ความคิดดีนะ อันนี้อันนี้อันนี้ความคิดในทางที่บวกเด้อความคิดบวกว่าการที่เราเอาลูกพันธุ์ปลามาลงมาปล่อยในสระน้ำอ่ะ ไม่มีเวลามาดูแลไม่มีอะไรมาดูแล เขาคิดว่าเอ้ามีความสุขตรงนั้น ทำไปเพื่อมีความสุขใครจะมาเอากินใครกินก็ถ้าเขาถ้าเห็นก็ก็จะบ่นอยู่ก็จะว่าอยู่แต่ถ้าไม่เห็นก็ปล่อยเขาไปกินไป
ปล่อยปล่อยเขากินไป
ปล่อยเขากินไป ไอเดียดีพี่น้องนี่แหละความสุขวัยเกษียณความสุขวัยวัยอายุเยอะคนคนคนมีอายุเยอะเนี่ยนี่ความสุขอยู่ตรงนี้พี่น้องเอ้ยไม่ใช่ว่าจะทำแบบหาเงินหาคำหาเงินหาคำอย่างเดียวความสุขนี่เช้าเช้าแกมาเนี่ย
ไม่ให้ลูกให้หลานไม่ให้ลูกให้หลานเขาได้กิน
ให้ลูกให้หลานได้กินน่ะพี่น้องเนี่ยไอเดียดีไอเดียดีความคิดดีมากเลย ผมชอบสระลูกนี้อ่ะ เป็นอะไรที่พี่น้อง พี่น้องว่าเป็นอะไรที่ผมชอบสระลูกนี้นะ มันดู อาจจะกว้างนิดนึงแหละแต่ทีนี้มันมันเหมือนเป็นแบบ ถ้าเกิดว่าน้ำมาน้ำอะไรนะแบบตามขอบตามหนองแล้วมีกระท่อมตรงนั้นนะถ้ามีการรีโนเวทดีๆนะมันเป็นอะไรที่แบบสวยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีน่านั่งน่านอนน่าอะไรเนี่ย ดีไม่ดีเอาอนาคตลูกหลานแกจะมานอนนี่นะคอยดูนะ
เออเอาลูกหลานเข้าจะมาจะมานอนตรงนี้แหละ
นี่แหละก็จะมานอนตรงนี้แหละพี่น้องเอ้ยดูนี่ นี่ นี่แหละนี่แหละนี่แหละบรรยากาศนี่นี่ถ้าเกิดว่ามีกระท่อมตรงกลางน้ำเข้าไปอีกหน่อยนะมีสะพานมีอะไรเข้าไปเนี่ย
มันจะสวยดีนะ
สวยมีสะพานตัดไปเนี่ยเดินข้ามเลาะไปอย่างเงี้ยโอ้โหเลาะข้ามไปนู่นเลาะข้ามมานี่เลาะข้ามนี่เป็นสี่เหลี่ยมเป็นอะไรเนี่ยเดินตามเนี่ยนะพี่น้องเอ้ยมันจะสวยงามขนาดไหนพี่น้องเอ้ยดีไม่ดีคนมาเดินเที่ยวอีก <laughs> คนมาหาเที่ยวอีกมาหาเที่ยวของแก นี่พี่น้องเอ้ย ง่ายๆไอเดียง่ายๆความคิดง่ายๆขอแค่เรามีความคิดพี่น้อง ไม่อยู่นิ่งไม่หยุดเฉยพี่น้องเอ้ยนี่แหละ ความสุขจริงๆพี่น้องเอ้ย ความสุขอ้าวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ เอ ท วี สวนเกษตรกลางนาก็ขอจบเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดถูกใจกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ เอ ท วี ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ เอ ท วี ด้วยครับ ครับวันนี้ผมก็กับตาก็ขอสวัสดีก่อนนะครับครับสวัสดีครัับ
ครับสวัสดีคร บ <laughs>